แก้ไขเรื่องเงินขาดมือ ชีวิตมีแต่ปัญหาแบบได้ผลทันใจ ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรๆที่ต้องการนั้น มาจากที่ผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน เหมือนที่เรียกกันว่า มืดแปดด้าน หรือที่คนทั่วไปชอบเรียกกันว่า ดวงตกนั่นแหละ สาเหตุนั้นมาจากกรรมอย่างแน่นอน ไม่ได้มาจากการเดินทางของดวงดาวแต่อย่างใด เพราะเรื่องการเคลื่อนย้ายองศาต่างๆของดาวนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือพูดง่ายๆว่า ไม่ได้มาส่งผลอะไรโดยตรงกับคนและสัตว์ทั้งหลาย อาจจะมีบ้างในเรื่องของกลางวันกลางคืน น้ำขึ้นและน้ำลง ซึ่งเป็นไปตามกลไกที่ธรรมชาติดำรงไว้เพื่อความสมดุล แต่อย่างไรก็ตาม ในความเข้าใจของคน มักจะเรียกกันว่า ดวงตก ในบทนี้ก็ขอเรียกแบบนั้นแล้วกัน เพื่อจะได้เข้าใจตรงกัน แต่อย่าลืมว่ามาจากกรรมทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากดวงดาว สำหรับกรรมที่ว่านี้ เป็นทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ ฝ่ายไม่ดีที่มีกำลังและถึงเวลาส่งผล วิธีที่จะแก้ไขนั้นต้องพิจารณาเป็นอย่างแรกก็คือ กรรมปัจจุบันต้องย้อนกลับไปพิจารณาจากสิ่งที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพการงานใดๆก็ตาม ความคิด ความประพฤติของเรานั้นถูกต้องถูกทำหรือไม่ ต้องหาสาเหตุให้เจอว่าเป็นเพราะอะไร ต้องยอมรับความจริงถึงจะแก้ได้ ซึ่งร้อยทั้งร้อยไม่เชื่อว่ากรรมมีจริง หรือเพราะความไม่รู้จึงละเมิดผู้อื่น สิ่งอื่น จนเกิดกรรมไม่ดีขึ้นมา เช่น เคยแอบไปเบียดเบียนใครเขามา เคยไปคดโกงยืมเงินคนอื่น แอบพรากประโยชน์ผู้อื่น เห็นแก่ได้จนคนอื่นเขาเสียหาย ทำการค้าแบบไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป็นคนที่ประมาทในชีวิต ยังคงเกียจคร้าน ไม่แสวงหาสิ่งดีๆ สิ่งที่ถูกต้องมาสู่ชีวิตเป็นต้น เรื่องเหล่านี้เหมือนกับเราเดินทางชีวิตที่ผิดทางไปจากความสำเร็จ ความร่ำรวยที่เราปรารถนาจะได้ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม หรือเราเองนั้นเอาก้อนหินขนาดใหญ่ไปปิดทางน้ำด้วยตัวเอง ซึ่งก็คือการไปสร้างบาปปิดทางบุญของตัวเองไว้ เรื่องเหล่านี้เราต้องหาให้เจอเสียก่อน เพราะเหตุจากกรรมไม่ดีเหล่านี้ เป็นกรรมใหม่ที่เราปรับปรุงแก้ไขได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนทิศทางเดินชีวิตเสียใหม่ เราเองก็รู้ว่า เราทำแบบนั้นเราได้ผลอะไรกลับมา เราเป็นคนที่ทำร้ายตัวเอง ทำตัวเองให้ดวงตกหรือไม่ เรื่องไม่ดีเหล่านี้มันเหมือนจุดดำๆหรือคราบสกปรกที่อาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆ แต่มันสะสมเรื่อยๆ จนผ้าที่เคยขาวนั้นดำสนิท ชีวิตจึงเหมือนอยู่ในความมืดจนคลำหาทางออกไม่เจอ หลายคนไปพึ่งหมอดู คนทรงเจ้าหรือไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ของจริง จนหมดเนื้อหมดตัว เหมือนอยู่ดีๆ ไปหาขี้โคลนมาใส่ผ้าขาวเข้าไปอีก ซึ่งขออนุญาตบอกถึงการแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาคือ ต้องปรับความเชื่อเสียใหม่ จากที่หลงผิดทาง หรือเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้น ในใจที่เป็นความมืด ให้กลับมาสู่ทางสว่างหรือ สัมมาทิฏฐิ ต้องปรับใจตนเองเสียก่อน ถ้าไม่ปรับใจเสียก่อน ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น ดังเช่น อยากจะไปเชียงใหม่ แต่ดันขับรถลงไปทางใต้ ต่อให้อีกร้อยชาติพันชาติก็ไปไม่ถึง ไม่ว่ารถยนต์จะมีกำลังดีแค่ไหนก็ตาม อยากจะให้ชีวิตดี แต่ยังหลงผิดไปว่า การทำกรรมชั่วนั้นจะทำให้ชีวิตดี อยากจะมีความสุข มีเงินเยอะๆ รวยๆ แต่คิดไปว่าการไปเบียดเบียนคนอื่น โกงเขา ขโมยเขา เป็นเรื่องถูกต้อง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ บาปไม่เคยส่งผลให้เกิดบุญ บุญบริสุทธิ์นั้นก็ไม่เคยทำให้ใครบาป มันคนละทางกัน กรรมนั้นเหตุมันเกิดที่ใจ และกรรมทุกกรรมที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี กรรมชั่ว จะหนัก จะเบา จะถูกบันทึกไว้ในจิตใจทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิดไปอีกกี่ร้อยชาติ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนภพภูมิไป แต่จิตนั้นยังเป็นดวงเดิม ที่ได้มีการบันทึกกรรมนั้นไว้ตลอดเวลา กรรมใดที่เป็นอโหสิกรรมแล้วก็จะไม่ส่งผลอีก ถือว่ากรรมนั้นยุติลงไปแล้ว ต้องแก้ที่ใจเป็นอันดับแรก ต้องเชื่ออย่างไม่สั่นคลอน ไม่สงสัยใดๆว่ากรรมนั้นมีจริง ใครทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่ว ในบางครั้งอาจจะส่งผลช้า เพราะเป็นไปตามลำดับ ตามหน้าที่ ตามเวลา และมีปัจจัยอื่นประกอบด้วย แต่อย่างไรก็ต้องส่งผล กรรมหนักไม่ว่าฝ่ายใดก็ตาม ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี อย่างช้า 30 ปี หรือในชั่วชีวิตคนจะได้เห็นกัน หากทำดีแล้วยังดวงตก ทำอะไรก็ติดขัดไม่สำเร็จอีก อาจจะมาจากกรรมเก่าที่เคยส่งผล โดยมีเจ้ากรรมนายเวรเขาตามรังควาน ตามอาฆาตมาตร้ายอยู่ จะใคร่ขอแนะนำ มีความศรัทธาขอร้องว่า อย่าไปทำเลย เพราะไม่ได้ผล จิตมันไม่ถึงจะเสียเงินทองเปล่าๆ 1. ให้รักษาศีลห้าอย่างมั่นคง เพราะการรักษาศีลห้าจะเป็นเครื่องมือช่วยในการป้องกันไม่ให้เราไปละเมิดกรรมไม่ดีต่อผู้อื่นอีก เป็นการหยุดการทำชั่วอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคนดวงตกทั้งหลาย ถ้าหากยังละเมิดศีลห้าอยู่ ผลกรรมที่จะได้รับจนอาจจะทนทานไม่ไหวเลยก็ได้ เพราะแค่กรรมเก่ามาส่งผลยังลำบาก ยังดวงตกดิ่งนรกขนาดนี้ หากยังไปทำกรรมชั่วอีก คงหนักขึ้นหลายเท่า การรักษาศีลนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน อย่างน้อยต้องศีลห้า ถ้าดวงตกหนักมากอาจจะต้องไล่ขึ้นไปเป็นศีลแปด ศีล10 หรือถึงขั้นต้องบวชเพื่อถือศีล 227 ข้อ อาศัยร่มกาสาวพัสตร์เป็นเกราะป้องกัน ดังที่คนโบราณหรือครูบาอาจารย์ในอดีตกาลท่านทราบทางแก้ไขเรื่องนี้ดี ท่านจึงมักจะให้บวชเสีย ถ้าหากคนนั้นพบกับกรรมวิบากหนัก หรือดวงตกหนักๆ จนดูแล้วจะไปไม่รอด 2. ใส่บาตรทุกวัน การใส่บาตรทุกวันนั้นเป็นการเสริมบุญให้กับตัวเองแบบง่ายๆที่ทำได้ 3. ทำสังฆทานใหญ่ เคล็ดวิชานี้มาจากครูบาอาจารย์ท่านสำคัญ ที่ขออนุญาตปิดชื่อของท่านไว้ก่อน ถ้าถึงเวลาเมื่อใดจะเรียนให้ทราบ ครูบาอาจารย์ท่านสำคัญท่านนี้ ได้เมตตาให้กับคนดวงตกมาแล้วมากมายมหาศาล แต่ถ้าไม่แน่ใจดวงวิญญาณที่เราตั้งใจอุทิศบุญไปให้นั้น ท่านจะมารับได้หรือไม่ เพราะบางดวงวิญญาณ ถ้าไม่อยู่ในสภาวะที่รับได้ เขาก็รับไม่ได้ เช่น ถูกลงโทษในนรกชั้นลึกที่สุด เพราะกรรมหนักเขาก็มาไม่ได้ เหมือนนักโทษที่ประหารหรือนักโทษขั้นเด็ดขาดที่ห้ามเยี่ยม ห้ามทุกอย่างไว้ เพราะทำกรรมหนักไว้ แต่มีวิธีแก้ไข ให้ขอเมตตาฝากบุญไว้กับพระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวยมราชไว้ เมื่อใดก็ตามที่เขาพร้อมจะรับบุญได้ ท่านจะเมตตาสงเคราะห์บุญให้ได้ สังฆทานนั้นยิ่งทำบ่อยยิ่งดีทั้งสองทาง ทั้งสร้างบุญใหญ่และลดกรรมไม่ดีได้เร็วมากยิ่งขึ้น 4. ต้องสวดมนต์และทำสมาธิทุกวัน สองสิ่งนี้ขาดไม่ได้อย่างเด็ดขาด การสวดมนต์เพื่อปรับฐานบุญและทำให้ตนเองเกิดมงคล และการทำกรรมฐานแก้กรรม หรือที่เรียกกันว่าสมาธิแก้กรรมนั้นเป็นของจริง ที่พิสูจน์กันมาแล้วตั้งแต่ครั้งโบราณ ในการสวดมนต์นั้นควรทำในตอนเช้าและก่อนนอน อย่าลืมว่าต้องมีบทพื้นฐานดังที่กล่าวไปแล้ว ในบทปลุกเสกตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์บทก่อน และอยากแนะนำให้สวดบทยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกทุกครั้ง ถ้าอยากเอาให้ได้ผลแบบเร็วทันใจ ให้สวดเลยอายุตนเอง1บท เช่น อายุ 30 ปี ให้สวด 31 จบ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 15 วันอย่าขาด เมื่อสวดมนต์แล้วให้นั่งสมาธิและวิปัสสนา ต่ออย่างน้อยวันละ 30 นาที เมื่อออกจากสมาธิเจริญภาวนาแล้ว ให้แผ่เมตตาบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทันที แบบเจาะจงด้วยว่า โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังตามมารังควานให้เกิดอุปสรรคอยู่ในขณะนี้ ให้มารับบุญที่เกิดขึ้นนี้ แม้ว่าดวงจะดีแล้ว ก็อย่าหยุดทำ ให้ทำต่อไป ดวงจะยิ่งดีขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า 5. สงเคราะห์สัตว์ ปล่อยสัตว์ ให้ไปปล่อยปลาหมอหรือปลาไหลวันละ 8 ตัว ทุกวันติดต่อกัน 7 วัน หรือให้ครบ 7 ครั้งใน 1 เดือน การปล่อยสัตว์ก็ให้ไปดูเรื่องการสงเคราะห์ปล่อยสัตว์แบบได้บุญมาก ถ้าหาปลาหมอหรือปลาไหลไม่ได้ ใช้ปลาอะไรก็ได้ ที่คนเอามาทำเป็นอาหาร แบบว่าเขาต้องตายแน่ๆ ถ้าเราไม่ไปช่วยเขาไว้ ไปที่ตลาดแล้วบอกแม่ค้าว่า ให้เลือกปลาที่คิดว่ากำลังจะฆ่าให้หน่อย ในสมัยพุทธกาล เณรน้อย ที่แม้ถึงฆาต ได้ช่วยปลาจากปลักให้ไปอยู่ในแหล่งน้ำสมบูรณ์ ยังรอดตายได้ แค่ดวงตกแค่นี้ยิ่งได้ผลหลายเท่า 6. ร่วมสร้างถาวรวัตถุใหญ่ๆ ทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป โบสถ์ วิหาร หรืออะไรก็ตามที่เป็นของใหญ่ๆ และเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก จะเป็นทานใหญ่ที่ก่อให้เกิดโชคลาภ สำหรับการร่วมบริจาคนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินมาก เท่าใดก็ได้ แต่ต้องให้ตรงกับจำนวนหรือมากกว่าที่ตั้งใจไว้ เช่น ตั้งใจทำ1บาท ก็ต้อง1บาท อย่าไปลดบุญตัวเองด้วยการทำเพียง50สตางค์ เพราะเสียดาย ให้ทำตามที่เราตั้งใจจริงๆ เท่าไหร่ก็เท่านั้น ครูบาอาจารย์ท่านสำคัญท่านนี้ ได้เมตตาให้กับคนดวงตกมาแล้วมากมายมหาศาล และเกิดผลดีทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหลายท่าน นักการเมือง ทหารระดับใหญ่ของประเทศ นักธุรกิจการค้า คนทั่วไปที่กำลังรับผลกรรมเก่า จนยากจะรับมือไหว เมื่อได้ทำครบถ้วนแล้ว ชะตาชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นทันตา ท่านเมตตาให้ทำดังนี้ เตรียมอาหารคาวหวานครบ น้ำสะอาด ดอกไม้ ธูปเทียน วัตถุทานที่จัดเป็นปัจจัยสี่คือ เครื่องบวชพระ ไตรจีวร บาตรพระ พร้อมตาลปัตร ยารักษาโรค ของใช้ของสงฆ์ต่างๆตามที่สมควร หนังสือธรรมะ1เล่ม พระพุทธรูปประจำวันเกิดของตน ให้หน้าตัก9นิ้วขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นวัสดุใดใช้ได้ทั้งสิ้น ถาดเงิน1ถาด เพื่อเอาไว้ใส่อาหารคาวหวานทั้งหมดรวมกัน ถาดทองเหลือง1ถาด เอาไว้ใส่ของสงฆ์และพระพุทธรูป หากิ่งไม้สามง่าม1อันที่เหมือนเวลาเราทอดผ้าป่า ถวายสังฆทานให้ได้บุญมากยิ่งขึ้น ให้ไปถวายกับพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดที่ตนเองอยู่ หรือพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูง เท่าที่เราจะหาได้ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ หรือไม่ทราบ ให้ถวายกับเจ้าอาวาสวัด หรือถ้าอยากจะให้บุญมากมายมหาศาล ให้ตั้งจิตถวายแด่พระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญจะได้มากขึ้นทวีคูณ เวลาถวายให้เอากิ่งไม้นั้นตั้งขึ้นเหมือนที่เราเห็นในถังผ้าป่าทั้งหลาย เอาผ้าไตรจีวรนั้นพาด พระสงฆ์ท่านจะรับและชักออก เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร การที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ถวายอาหารคาวหวานให้ครบนั้น เพราะเจ้ากรรมนายเวรบางท่านนั้น อยู่ในภาวะหิวกระหาย ไม่มีใครทำบุญไปให้ ยิ่งหิวก็ยิ่งโกรธแค้นหลายเท่า กับคนที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ เครื่องบวชพระไตรจีวรนั้น จะเป็นเครื่องนุ่งห่มทิพย์ ในกรณีที่เขาไม่มีเสื้อผ้าจะสวมใส่ การถวายพระพุทธรูปนั้น จะนำให้เข้าถึงระลึกได้ถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นที่พึ่งของเขาได้จริง หนังสือธรรมะจะทำให้เขาเข้าใจในพระธรรม ที่จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้จริง ลดความอาฆาตมาตร้ายลง ถาดเงินถาดทองนั้น เป็นการช่วยให้เขามีภาชนะ เก็บกักของทิพย์ที่เขาได้รับ และจะนำมาใช้เมื่อใดก็ได้ การทำสังฆทานใหญ่นี้ ทำเดือนละ1ครั้ง ตรงกับวันเกิดสำหรับท่านที่ดวงตกมากๆ ต้องรีบทำเสียโดยด่วน เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลายท่านที่ไม่มีเงินพอที่จะทำสังฆทานใหญ่แบบนี้ ที่ต้องใช้เงินพอสมควร ขอแนะนำว่าให้ไปที่วัดใดก็ได้ ที่มีการจัดเตรียมเครื่องสังฆทานไว้ให้แบบครบชุด ที่เดี๋ยวนี้มีเกือบทุกวัด ให้ใช้วิธีผาติกรรม นำเงินใส่ซอง จะ10 บาท 5 บาท หรือเท่าใดก็ได้ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกัน หรือถ้าวัดนั้นไม่มี ก็ขอเมตตาจากพระสงฆ์ท่าน ส่วนมากทุกวันจะมีสิ่งของที่บอกไว้ครบ เราออกแรง ขอท่านไปรวบรวมเอาสิ่งของดังกล่าวมาร่วมกันเป็นสังฆทาน แล้วขอผาติกรรมจากท่านก็ได้ เสร็จแล้วก็ไปคืนไว้ตามที่เอามา หรือท่านใดที่ดวงตกแต่ไม่มีเงินจริงๆ หรือไม่สะดวกอยู่ในที่จำกัด ไปไหนมาไหนไม่สะดวก ก็ให้เร่งถือศีลห้าและสวดมนต์ทำสมาธิ เป็นการสร้างบุญโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว เพียง3อย่างนี้ก็แก้ไขได้แล้ว เพราะบางทีเจ้ากรรมนายเวรเขาต้องการเพียงเราสำนึกผิด กลับใจ และส่งบุญให้เขาก็พอใจ พร้อมถอนตัวออกไปจากการจองเวรนี้ หรือจะเพิ่มทานเข้าไปอีก เอาเงินสัก1บาท หรือสลึงหนึ่งก็ได้ ใส่กระปุกไว้ก็ได้ เพื่อจะให้ครบทั้งทานศีลภาวนา ครบถ้วนในแต่ละวัน เมื่อเงินในกระปุกมีพอสมควรแล้ว ก็เอาไปถวายพระสงฆ์เป็นสังฆทานได้ ดังที่บอกมาแล้วในบทแรกเลย คุณทอธรรมรักษ์เองก็ใช้วิธีนี้ในทุกเช้า โดยการทำทานหยอดเงินใส่กระปุกก่อนให้เป็นทาน อธิษฐานจิตเป็นสังฆทาน แล้วจึงสวดมนต์สมาทานศีลและทำสมาธิในทุกเช้า ชีวิตจากที่เคยลำบากมาก เจ้าหนี้คอยตามรังควาน บ้านจะโดนยึด รถยนต์โดนยึด มีแต่เรื่องที่ทำให้เสียหายมากมายก็ทุเลาขึ้น จนดีวันดีคืน จนถึงปัจจุบันจึงอยากจะบอกกล่าวให้ลองไปทำกันดู หรือแม้แต่ไม่มีเงินก็เอาแรงงานไปเช็ดถู ไปปัดกวาดลานวัด ทำความสะอาดหน้าพระประธาน พระพุทธรูป ที่รายล้อมอยู่ตามศาลาวัด ไปช่วยเขาขนทราย ขนปูนที่มีการก่อสร้างอะไรในวัดก็ตาม ไปช่วยกิจของสงฆ์ ทั้งไปช่วยงานโรงครัว โรงทาน ทำอาหารถวาย ช่วยล้างผลไม้ ปอกผลไม้ ล้างจาน กวาดวัด ล้างห้องน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นของส่วนรวม แล้วอุทิศบุญที่ทำนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และอธิษฐานขอให้เป็นสังฆทานได้ทั้งนั้น อย่าไปคิดแต่เพียงว่าต้องใช้เงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับการกรวดน้ำ ควรทำทุกครั้งหลังจากสร้างบุญเสร็จ เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่น ถ้าลืมหรือติดธุระอะไรไม่ได้ทำ ถ้าเรานึกได้เมื่อใดให้กรวดน้ำใหม่ทันที ไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม บุญที่เราทำนั้นไม่ได้หายไปไหน ซึ่งเห็นได้จากบุญเก่าและบาปเก่าในอดีตชาติที่กำลังส่งผลให้เราอยู่ในขณะนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกัน น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำสะอาดเพื่อสื่อได้ง่ายและเร็ว เสร็จแล้วให้เอาน้ำนั้นไปเทราดใต้ต้นไม้กลางแจ้ง ในเวลาที่เทให้ตั้งจิตอีกครั้ง กล่าวขอให้พระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวยมราชมาเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญให้ท่านทั้งหลาย ที่เราอุทิศบุญให้มารับบุญไป ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครบทุกประการ ตามหลักครูบาอาจารย์ตั้งแต่ครั้งโบราณ ขอขอบคุณข้อมูลจากทธรรมรักษ์ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2011 จากเว็บไซต์วัดเขาไกรลาศ .com ค่ะ